ดีค่ะ
ญาญ่าสวัสดี
สาว Oppo
สาว
อ่ะพี่ย่าสวยยังเหมือนไหม <laughs> อ่ะพี่ย่าค่ะ Oppo เอ็กซ์ เก้า Series ค่ะตัวนี้เป็นไงคะ
เป็นไงบ้าง
ค่ะก็ Oppo Find เอ็กซ์ เก้า Series นะคะ มีทั้ง Pro แล้วก็ปกตินะคะสำหรับครั้งนี้ถือว่าเป็นกล้องที่เหมาะสำหรับย่าที่สุดเลยค่ะ เพราะว่าเขาให้ความสำคัญเกี่ยวกับกล้องมาก ๆ เลยค่ะ ก็จะเป็น Hasselblad เหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าในครั้งนี้แบบสมมติว่าย่ากำลังขี่ม้าอยู่หรือว่าปีนเขาอยู่ไกล ๆ ใช่ไหมคะ แล้วเพื่อนอยู่อีกฝั่งเขาถ่ายรูปมา มันจะชัดแน่นอนค่ะ เพราะว่าเขามี สองร้อย megapixel Hasselblad Telephoto ค่ะ
อ่า
ถ่ายชัดมากๆ crop เข้ามาแบบ zoom ก็ยังเห็นแบบทุกรายละเอียดแบบความสวยของเราก็จะเปล่งปลั่งเหมือนเดิม
อืม
มันจะมันจะไม่เบลอเลยค่ะ แล้วก็มี Hasselblad Portrait ด้วยค่ะแบบเป็นคนที่ชอบแบบเห็น
อ่า
emotion ของตัวเองตอนที่ถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็
เขา
ดีมากๆ รูปสวยมากๆ แล้วก็ที่สำคัญตัวเครื่องอะค่ะ ก็จะมีแบบแนวเอ่ออ๋อไม่เห็นตรงนี้ ตัวเครื่องเขาก็เป็นเอ่อแบบใหม่อะค่ะ ที่สวยมากๆด้วยค่ะ
เขาจัดเต็มเรื่อง
สายคอน
เอ ไอ เข้าไปด้วย
ใช่ค่ะก็เอ่อใครที่ชอบไปดูคอนเสิร์ตที่ชอบถ่ายอะไรที่แบบไกลๆอะค่ะทางมือถือเขาก็จะทาง Oppo เขาก็จะช่วยมี เอ ไอ generation ทำให้ตอนที่ถ่ายรูปแบบไกลมากๆ มันก็จะช่วยทำให้แบบชัดแน่นอนค่ะ ไม่ต้องห่วงอือฮึ
เรียกว่าได้ใจคนที่แบบสายคอนเสิร์ตโดยตรงเลยเนาะอันนี้
ใช่ค่ะสายคอนเสิร์ตสายแบบที่เน้นแบบถ่ายรูปให้ชัดให้เสมือนจริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะอือฮึ
แบตเตอรี่ล่ะพี่ย่ามันทนแบตแบต
อะไรนะคะ
นี่ความอึดแบตเตอรี่
ใช้งานได้ความอึดของแบต
อึดแน่นอนค่ะ อึดมากๆ เหมาะสำหรับคนรุ่นใหม่ที่ใช้มือถือไม่หยุดไม่หย่อนค่ะอืม
เออ
<laughs>
อ่ะงั้นพี่ย่าฝากค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็ขอฝากด้วยนะคะสำหรับ Oppo เอ็กซ์ เก้า Series นะคะเอ่อ Oppo Find เอ็กซ์ เก้า Series นะคะ ก็จะเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดของ Oppo เลยค่ะ ที่เอ่ออยากให้ทุกคนได้ลองกันนะคะ แบบย่าได้ลองใช้แล้วรู้สึกว่าตอบโจทย์ทุกอย่างที่ต้องการถ่ายรูปสวย อึดสวย เครื่องสวยค่ะ
ลืมด้วยราคาเป็นไงบ้างพี่ย่าราคาจับต้องได้ไหม
ราคาค่ะถูกใจไหม
เมื่อกี้เขาประกาศไปแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ประกาศแล้วค่ะราคามัน
หนูไม่ได้ยินอ่ะเขาประกาศไปว่าอะไรอ่ะ
อ้าว
บอกราคาจับต้องได้แน่นอนค่ะ
เออราคา
โอเค ราคาจับต้องได้แน่นอนค่ะ
อ่า
เออ
สองหมื่นเก้าพัน ค่ะสำหรับฟังก์ชันทั้งหมดของเขาถือว่าคุ้มสุดๆเลย
เอออ่ะพี่ยาก็คุ้มเหมือนกันเนาะ
อ่าล่าสุดคอน ไปแบล็ค
ค่ะ
เพิ่งไป
พิงมาคอนเสิร์ต
ดูคอนเสิร์ตแบล็คพิงค์มา
ใช่ค่ะ
เป็นไงบ้าง
ดีใจมากเพราะว่าแบบทุกครั้งที่มาค่ะ จะจะจะแบบพยายามจองตั๋ว บางทีก็พลาดบางทีก็ได้ตั๋วแล้วก็สรุปก็คือไปไม่ได้ใช่ค่ะ
อืม
ก็ครั้งนี้แบบเราเตรียมกันไว้นานมากๆว่าเราจะเคลียร์วันจะไปให้ได้ แล้วก็ไปกับเพื่อนๆด้วยค่ะ ก็เลยยิ่งสนุกอือฮึ
สนุกขนาดไหนฮะ
สนุกจนสนุกค่ะสนุกมากๆเลยค่ะ
ไม่ได้นั่งเลยใช่ไหม
แบบเก่งมากๆแบบเนื้อตาแบบได้เห็นด้วยเนื้อตาแล้วรู้สึกว่าโอ้โห
ตาเนื้อ
แต่เนื้อ
ตา
อ๋อ
เนื้อ
เนื้อ
<laughs> เออได้เห็นกับตาเนื้อแล้วรู้สึกว่าสวยมากๆแบบโอ้โหแบบปรามาก
ตาเนื้อ ซ่าเต็มเต็มเลยอ่ะ
อะไรนะคะ
ได้เติม
เติม
เติม
ลิซ่า
ลิซ่าเต็ม
ได้เติม
ได้เติมลิซ่าไง
เติมลิซ่าเอาดอกไม้ไปให้
แปลว่าอะไรอ่ะ
เอาเติม
อ๋อได้อ๋อใช่
ไง เนี่ย
ใช่ค่ะแบบดีใจมากๆก็
เป็นเป็นไงบ้างตอนที่ที่เอาดอกไม้ไปให้พี่ยา
<laughs> ถึงแม้ว่าถึงแม้ว่าย่าจะเป็นพี่ใช่ไหมคะ เราก็ยังรู้สึกแบบแบบอึ้งแบบ star struck แบบ <gasps> oh my god แล้วก็ทำตัวไม่ค่อยถูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหงื่อแตกด้วยค่ะ
อ่า ย่าคุยอะไรกับน้องไปบ้างคะ
แบบไม่แบบน้อยมากเลยค่ะมัวแต่แบบตื่นเต้นแล้วก็เออเออเอออย่างงี้
เออ
แล้วจำได้ไหมว่าน้องคุยอะไรกับเราบ้าง
อือหือ
เออ
น้องก็น้องก็แค่แบบว่าแบบดีใจมากๆที่พวกเรามาอะไรอย่างงี้แบบให้ enjoy concert ค่ะอือหือ
อ่า
คิมเบอร์รี่บอกว่าคิมเบอร์รี่โดนตกไปเต็มๆเลย
เออ
แน่นอนอยู่แล้วใช่
อืม
ใครที่ไปเจอเราไม่โดนตกจะถือว่าแบบ
อ่า
เป็นไปไม่ได้อ่ะ
แล้วเมื่อวานคิมบอกว่าคิมอยากแบบเป็นไอดอลแล้ว อยากอยากเป็นเกิร์ลกรุ๊ป
Oh my god
จริงคิมเบอร์รี่ประกาศบอกว่าอยากชวนย่า
อยาก
รวม
ส่วนจะ
อยากชวน
รวมกลุ่ม
คุยยาก
ชาชี่มา
อ่
อ่า
เป็น
า เออ
girl group แล้ว
พร้อมไหม
บอก
ไหวไหมไหว ไหม
Oh my god
เออย่ามอง
เพื่อนมั่นใจเหมือนกันเนาะ
เงินมัน
แต่ย่ามองบนนะ
เนี่ย
นั่นเรียกว่าเราทำได้
เอ
เออ
ทำได้
อ
แต่เราร้องเพลงเพราะไง
เราเราต้องเดบิวต์เป็น
นี่ไง
เราต้อง
อืม
สายร้องเราได้เลย
เราก็เกิร์ลกรุ๊ปไงสี่คน
เราก็กรุ๊ปไปเราต้องเดบิวต์เดบิวต์เป็น T-Pop
เออ
เราใส่ร้อง
วงใหม่ของไทย
เออ
เราสายร้องอ่ะ
ให้ย่าเป็นสายร้องอะเหรอให้คิมเป็น
ใช่
เออ
สายเต้นแล้วกัน
คิมก็จะเป็น visual วง
เออ
Visual oh hey girl โอเค เตรียมตัวนะคะทุกคน
เออ
ปีหน้าค่ะ
ปีหน้าสามารถเหรอสามารถไหมสามารถไหม
อันนี้ถามอันนี้ถามจริง
สามารถทำได้ไหม
ๆหรือว่า
ถามจริงๆ
เอาจริงนะ
ทำแล้ว
สามารถไหมถามจริงๆสามารถไหมเออดูนะยาก
เอาจริงเอาจริงนะเนี่ย
ไม่น่า
ได้
ได้
เออ
อนาคตมันเป็นอะไรที่ไม่แน่นอน
เอ
ไม่ปิดการไม่ปิดการ
ค่ะ ไม่ปิดกันค่ะเผื่อได้
เออ
แต่ที่แน่นอนคือเพื่อนต้องมาถามเราก่อนนะ
ก่อน
เออ
เรา support กันซึ่งกันและกันค่ะเพื่อนว่าอะไรยากก็ตามนั้น
เพื่อนเพื่อนอยู่บ้านใครบ้านเมื่อวาน
เออ
ค่ะ
อัปเดตงานแต่งนิดนึง
อืม ก็เอ่อ
ยังคงเป็นแฟนเดิมไหม
เจอ
แผน
ยังคงเป็นแฟนเดิม
โอ้แผนแผนเดิมตั้งมามาสักพักหนึ่งแล้วค่ะ
ยังเป็นแผนเดิมเหมือนเดิม
ก็ พี่แบร์ยังไม่ได้บอกวันใช่ไหมคะ
ยัง
อย่า
ยัง
ยัง
โอเค
ค่ะ
ยังยัง
สบายใจได้
สบายใจได้
โอเค
เออยังยังพี่แบร์ยังไม่ได้บอกวัน
อืมเร็วๆนี้ค่ะ
อ่า
ใช่ค่ะ
คือเดี๋ยวนี้คืองานเริ่มที่ที่ไทยก่อนที่
ที่ที่ขอนแก่นก่อนเลยค่ะที่แรกใช่ค่ะ
ที่ขอนแก่น
ซึ่งมันน่าจะเป็นบรรยากาศแบบว่าอบอุ่นไหมในครอบครัว
อือหือ เราเน้นสนุกกันค่ะ
อ่า
อือหือเราเน้นเราเน้นแบบแบบเอาแบบมันๆนิดนึงค่ะ
อ่าแต่ว่าทุกทุกอย่างยังยังคงวางคอนเซ็ปต์ไว้เหมือนเดิม
อือหือ
เดิม
ใช่ไหมย่า
ใช่ค่ะเอ่อทุกอย่างเหมือนเดิม
อ่า
เออที่ย่าบอกว่าเร็วๆนี้ปีนี้เลยมี
อ่า
ปีหน้าค่ะอู้
โอเค
หมูปีนี้ไม่ทันแล้วค่ะ ปีหน้าค่ะอือหือ
อ๋อเป็นปีหน้า
ก็ปีหน้า
โอเค
คือช่วงต้นปีหรือปลายกลางปีพี่ยากเลย
มีเรื่อยๆค่ะ เพราะว่ามีหลายงาน
<laughs>
อันนี้เป็นการไปดูฤกษ์มาด้วยไหมคะย่า
ใช่ค่ะ แม่แก้วดูฤกษ์ให้ค่ะอืม
อันนี้เป็นฤกษ์ที่แม่แก้วบอกว่าอะไรคะจะช่วยเสริมด้านไหนดีคะอันนี้
เอ่ม
จำได้ไหม
จำได้ค่ะเอ่อ
เออ
งานแรกสำหรับเอ่ม มิตรไมตรี
อ่า
อ่าฮะ แล้วก็เอ่ม
สอง
<laughs>
ลืม
อันที่สองคือ like สำหรับพวกเราที่ที่ like like ดีสำหรับความรักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
แล้วก็อันที่สามสำหรับแบบเพื่อนร่วม
คน
เอ่อ yeah
คนรอบกายคนรอบกาย
ใช่ค่ะประมาณนั้นค่ะหนูจำคำไม่ได้ค่ะมันยาวมากเลยอือฮึ
อ่าแต่แต่ที่ขอนแก่นคือทุกอย่างคือเตรียมไปพร้อมประมาณกี่เปอร์เซ็นต์
yeah pretty much ก็
แล้วย่า อืม
เหลือแค่ลองชุดเลยค่ะอือฮึ
อ๋อ อ่า
ตอนนี้หลายคนอยากเห็น
จริง
ชุดเจ้าสาวยา
เออ
ชุดเจ้าสาว
ย่าแล้วมันจะแบบ
มันจะสนุกมันจะว้าวมันจะแค่
มัน
เออ
ไหนอะเออ
จึ้งแค่ไหน
เออ
เออเออ
เออเห็นหรือยังเราอ่ะ
มีกลิ่นอายความเป็นอีสาน
เห็น เห็นในระดับหนึ่งอ้อของของของขอนแก่นยังไม่เห็นนะคะ
ที่ที่ขอนแก่น อ๋อเขาเขาก็จะมีกลิ่นอายของความเป็นไทยความเป็นอีสานอยู่ไหมพี่ย่า
อ่ะยิ้ม
ไม่รู้ว่าจะบอกดีไหมอ่ะ
ย่าเคยบอกว่ามี
เออ
ดี
แบบมีผ้าไทย
เออย่า
ดีดี
มี
บอกมีผ้า
เออ
มีอาจารย์มา
ไทย
ใช่
ดูแล
ผ้าไทยใช่ไหม
ค่ะก็คือ like super su- แบบแบบแบบ traditional
ใช่
อ่าแสดงว่าผ้าไทยแล้วสนุกแน่นอนน่าจะเป็นธีมอย่างนั้น
เลยค่ะอีสานเลยค่ะอือฮึ ค่ะเน้นเน้นเน้นแบบเน้นแบบ
จอยจอย
สนุกสนุกค่ะอือฮึ
ย่ามีส่วนร่วมยังไงกับชุดตรงนี้บ้างอะ
เออ
เออถ้าพวกชุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนร่วมของย่าน่าจะหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วของของพี่แบร์น่าจะแบบศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าชุดถ้าเรื่องชุดนะคะ
เออ ยังไง
เออไม่ไม่
เออทำไม
อืม
ยุ่งเรื่องเขาใช่ไหม
ยกยกเว้นชุดแบบ after ของพี่แบร์อันนี้ก็คือตาม
อ๋อ
อ๋ออาจจะชุด
สบายของเขาอะไรอย่างเงี้ย แต่ที่เหลือก็ขอให้มา
เอ
ย่าเป็นคน
จบที่เรา
โฟกัสใช่ค่ะ
อ
กลัวเจ้าบ่าวเราแหวกเหรอลูก
เออ
เขาแหวกแน่นอนค่ะถ้าหนูให้เขาคิดเองค่ะ
เออ
ชอบแหวกใช่ไหม
แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่า
เออ
ค่ะ
เอออยาก
แล้วเรารอลุ้นเซอร์ไพรส์กับชุด after party ของเขาไหมอะ
เออ
นิดหน่อยค่ะ
เออเขามีแอบกระซิบบอกไหมว่าชุดเขาเป็นยังไง
<laughs>
จะประมาณไหน
after party เขาจะสุดแค่ไหน
เขาให้ดู inspiration นิดนิดหน่อยหน่อยอะค่ะ
ขาด
เออ
ก็แบบว้าว
เลยไหม
เออเขา inspire มาจากอะไรยะ
อ่า
ไม่บอกดีกว่าค่ะ
เออ
<laughs> ให้เดี๋ยวให้พี่แบร์มามา
ให้ผมพูด เอ
yeah let let him say it ค่ะอือหือ
งเออ
ยังแขกในงานนี่เชิญทั้งขอนแก่นเลยไหมครับ
โอ้โห
อ๋อไม่ค่ะแบบ intimate นิดหน่อยค่ะแบบมีแต่มีแต่คนในบ้านพอสมควรพื้นที่มันเล็กมากเลยค่ะอือหือ
เอาเฉพาะในครอบครัวและคน
อ๋อ
ใช่
สนิทจริง
น่าจะเป็นแบบ
ค่ะแบบคนน้อยแบบคนน้อยพอ
แต่
นะ
สมควร
เพื่อนเพื่อนที่กรุงเทพขึ้นกันไหมครับ
เพื่อนที่กรุงเทพไปน้อยเหมือนกันค่ะ
อืม
พื้นที่กำจัดแบบแบบพื้นที่
จำกัด
อ่าจำ
จำกัดนิดหน่อยอือหือ
อ่า
เออ sorry <laughs>
อบอุ่นน่ารักสนุกเนาะ
ค่ะอือหือ
แต่ที่ขอนแก่นก็แค่ชุดเดียวใช่ไหมย่าเรื่องชุด
ไม่น่าใช่ละ
สองค่ะ
อ่าโอเคอ่ะทุกคน
อืม
เอออะไร
อะไรนะ
โอ้ทุกคนตั้ง
หลุดจะหมดแล้ว
เนี่ย
หาข้อมูล
เออ
ครบทุกอย่างแล้วเนอะ
บอกค่ะ
เออ
แค่ไม่เห็น detail
แสดงว่าปีหน้าอาจจะเห็นงานแต่งย่าทั้งปีป่ะ ต้นปีกลางปี
ต้นปีกลาง
ปลาย
ปลาย
ปีปลายป
ปี
ปี
ี
no ไม่ขนาดนั้นค่ะไม่ขนาดนั้นค่ะพวกเรายังต้องถ่ายละครและถ่ายหนังกันอยู่ค่ะ
เอาไม่ขนาดนั้น ไม่ขนาดนั้น โอเค
อ๋อ
อ่า
โอเค
โอเคครับขอบคุณครับพี่ย่า
ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ